เพชร โอ้ จัว โอ้เมื่อย โอ้ศาสตร์เก่า นี่บ่ธาตุจอมเพ็ด โอ้วิวสวยงามแท้ๆ วิวเมืองหลวงพระบาง โอ้วิวอยู่นี่งามเนาะครูบา ตัวนี้ซิมเก่าบ่ครูบา ฮะ เพ่เบิดแล้ว งามงามงาม เห็นวิวเบิด วิวเมืองหลวงพระบาง ที่ฝั่งเชียงแมน โอ้เห็นตัวเมืองหลวงพระบางเบิดเลย ฝั่งนี้ น้ำคานไหลลงน้ำ ของ โอ้ตัวเมืองหลวงพระบางนี่ใหญ่คักเลย บ่น้อยนะ เสียงดังคักฝากฟังผลเรียนสงกรานต์ งาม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 ถ่ายรูปกัน
ข้อกองคดีมัน
โอ้ตัวนี้หอกองบ่
แม่นข้อกองมันก็มี
โอ้ ตัวนี้เป็นกระดี
แม่นแหละ
ยาคู่นอนอยู่นี่บ่แต่เก่า
แม่น
โอ้
แต่เก่าอันนั้นยังบ่มียังผู้ใด
มันคือเพเป็นหยังนี่
นะ
คือบ่มี
ก็บ่มีผู้ใดเฝ้าบ่มีผู้ใดบัวระบัดแล้วก็ที่โซมลงเนาะ
บ่
จะว่า จะ เกือบเส้น ซอกเส้นคนพุ่นน่ะมีผู้ใดสมัยอยู่วัด นั่นแหละคือเจ้าเห็นจังว่าอันนี้มันสร้างมาคือเพื่อนเนี่ยนั่น
ตัวนั้นน่ะตัวเก่าเด้เนาะ
ตัวเก่า
ตัว หัวกำแพงนี่ โอ้วัดอยู่นี่
มองบ่หับจอบ
งามเด้ครูบาคือบ่มีผู้ใดอยากมาอยู่เนาะ
บ่ตะกี้มันบ่เป็นอย่างนี้ได้บ่ออกมา
บ่
โอ้ยมอมาอยู่มอมตัดเลยนี่ตัดลงหมดตะกี้เห็นน่ะนำข้อน้ำขาดเนาะเจ้าเนาะ
บ่เห็นฟังพุ่นบ่แต่เก่า
มา ที่มันหกตึกแบบนี้ ตึกแหละ
บ่
มอมาอยู่นี่5 เดือน6 เดือนมอม ทางหมด ดางคนฟันลงหมดนะ
โหตัวนี้ก็ฟันลงตินี่ตัวนี้
ดิฟันลงมา
ขึ้นไปฟันเลย
ดางเขาจะฟัน เพราะว่ามันอับเปิดเนี่ย บัดนี้แค่คนมาเขาจะเว้นทีท่านก็ใจมาเนี้ย มาที่บัดนี้เปิ้ลผู้ใดเรียกไปที่ทีก็คือสัตว์
งามคักเนาะ งามก็อยู่ฟังพุ่นเด้นี่ฟังนี่
ปีหน้ามาพอได้อยู่นี่พออีห้าลงไปนี่ปุ๊บมักม่วงอันทราบแล้วดูหันม่วงแก้วพวกลูกม่วงโยมักกาทัน
เจ้า
มากยังอีพอยังมาปลูกนะ
โอ
ขึ้นมาชื่อช่วยเจียวมาโดนดา
้ ว่าก็ได้กินน้ำเนาะวันนี้ก็ได้กิน่
นี อันทางล่างนี่ เช็ดหน้านี่ไฟตัวทางอันนี้ ทางไอ้ปลูกสาลี ชื่อต้นมักเกียงมักคุมมาปลูกกันได้อยู่ อีพอก็อยากจะเทศไทยมา11
โอ้
ปี คิดว่าล่วงเอามาสร้าง พันกบอีพอยซอยบ่ สร้างกบค่าย
<laughs>
เต็งหนึ่งมือบ่
ครูบานี่มาแต่ไสมาแต่อยู่
มาแต่บัดถ้ำ
โอ
สร้างบัดถ้ำแล้วก็มาสร้างนี่ต่อออกนี่ไปเดี๋ยวสร้างวัดได้อีก
้
สร้างไปสร้างไป
ดีเนาะ
เห็นไป
สาธุนำ
เขาคิดว่า เขาก็69 ปีแล้ว เขาเอี่ยวยังไว้เอาตายไปเขาก็เอายังไปลำบ่ได้นี่สร้างไว้ให้ลูกให้หลาน จังสัน
แต่เก่ามันเป็นวัดห้างได้นี่เนาะ
แค่
โอ้
2-3 เซนคน
พระเจ้าอยู่นี่เป็นไม้บ่ ครูบา
ที่นี่เป็นไม้เขาก็ลักไปหมดนะ
โอ้ใหญ่เด้เนาะองค์ใหญ่เด้เนาะเบิ่งฐานเนี่ยเนาะ ฐานมันบ่แม่นน้อยๆนะ
วัดนี้มัน คันอีเว้าไปแล้วเมืองหลวงเกิดกันเป็นวัดนี้เกิดนะ เพราะว่า ผู้เยอะยาเยอะเพิ่นอยู่เชียงทองนี่เด้
เจ้า
แต่กี้เป็นศาสนาพี่เด้ตะกี้
แม่นละ
แล้วเจ้าฟ้างึมมาตีคืนแล้วจึงเอาพระส่ง จาก เขมรมาแล้วก็จึงมาแพร่พ่าย ตะกี้ อันนี้แล้วแม่นห่อห้องพี่
หอผี
ว่าซั่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดห่อพี่
หอผีเนาะ
เอา สร้างวัดนี้แล้วก็จึงไปสร้างวัดมโน
เจ้า วัดนี้แล้วก็ไปสร้างวัดใดก็
มโน
วัดเชียงแม่นนั่นบ่
อ๋อวัดมโนพุ่นนะ
โอ้อยู่ฝั่งพุ่นบ่
โอ้วัดมโน
โอ้วัดมโนเนาะอ๋อวัดมโนเจ้า
เออ วัด มโนมันก็มีเพียงเลยท่านได้สร้างวัดมโนเสียงกลางเป็นวัดที่สำคัญรุ่งเรืองตลอดมาเลย
วัดมโนล่มเนาะ
วัดมโนลม มโน ลม
โอ้ยแต่เก่านี่มันบ่มีผู้ใดขึ้นมาได้นี่เนาะอยู่นี่เนาะ
โอ้เท
เจ้าย้าน
อีโท
มันย้านเนาะ
กี้เขาเจ้าย้าน ตะกี้มันให้ให้
จักงูเห่าจักงูเลือมแหละ
ผีให้บ่
นั่นแหละ
มีผีบ่
มี
บ่
ตามเขาเจ้าลือกันว่า ตะกี้น่ะคันแม่นไผขวัญอ่อนแบบนี้คันเจ็บคันเป็นแล้วออกเลือดดังออกมา
เนี่ย
เจ้า
ออกมาดิ ที่สักที่ได้ออกนะ
อันใด
พวก ไม่ยัง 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 พอออกอยู่ไทยวะ
แม่นละอยู่ไทย
อ๋อ มันเพราะว่าอาตมาเกิดอยู่หลวงพระบางนี่ใหญ่อยู่หลวงพระบางนี่แต่นะ
โอ้โห
แต่น้อยมา เรื่อง ประวัติศาสตร์หลวงพระบางนี่ หลวงพ่อฮู้หมด
อืม อันนี้ธาตุนี่สร้างสมัยใด
รัฐสมัยเพิ่น
ธาตุ
ผู้เยอะแยะเยอะเพิ่นแหละ
โอ้ธาตุนี่บ่คือไผเด้เนาะ บ่ในหลวงพระบางบ่มีแบบนี้เด้ ทรงนี่ อันใดเจ้า
อันนี้แหละ นี่ หูนี่นะซอดน้ำคลองเด้
ฮู้นี่นะ
อันนี้ แม่ดอนเพิ่นอยู่ หูนี่
แม่ดอนนี่คืออิหยัง
แปลว่าคันตะกี้แล้วเขาเอิ้นพี่เงือก
โอ้ผีเงือกเนาะ
แม่ดำแม่ดอนก็จะ
อันนี้สอดลงไปฮอดน้ำของได้ตินี่
ฮอดน้ำคลอง
มันเป็น
เป็นหูลงไปเลย
โอ้
ครับที่ได้
ครูบาเคยไปบ่นี่
ฮะ
เคยเลาะไปบ่นี่
อันนี้อ่ะ
เออมันตันเบิดแล้ววะนี่
เอา เพิ่นเอาอันนั้นอัดเอาหินอัดไว้ซื่อๆมันบ่ตัน
โอ้
เพิ่นเอาหินอัดไว้
เนาะ โอ้ ธาตุหน่วยนี่บ่มีคนมาแปลงบ่
ครับ มรดกก็เว้ากันอยู่นี่นี่
ย่านเพลงมาเนาะนี่เนาะ
หลวงตาว่าคันท่านเจ้าบ่แปลกกับเจ้ามรดก คันท่านเจ้าแปลกแล้วจึงเป็นมรดก
เบิ่งนี่ธาตุสองหน่วยนี่บ่คือบ่มีในหลวงพระบางได้ธาตุทรงนี่
บ่มี บ่มี
เนาะ งามเนาะ
อันปูนเฮ็ดนี่มันนั่งงัวนั่งควายได้
เจ้า
บ่แม่นปูนเฮาได้มันนั่งงัวนั่งควายเปลือกยางมุงได้น้ำอ้อยได้นี่ สร้างนี่นะ
อืม
เนี่ยเลื่อนพอมาก่อคืนทั้งหมด
โอ้แต่
สร้างทางมานี้อีกสนิทใจขึ้นนะสร้างในนั้นมาฮอดที่ นี่น้องควายพ่อนี่ล่ะควายปลาดุกได้เดียว
โอ้
แนวมันแล้วนี่
อันนี้สิเฮ็ดหยัง
นะ
ตัวนี้นี่
อันนี้จะกี้แล้วมันอันบอลที่เพิ่นอาบน้ำ สระตัวนั้นแล้วเป็นอันสระน้ำกินเพิ่น
โอ้
แล้วเดี๋ยวนี้มาสมัยเฮาแล้วเฮามาปัวแปลงคืนแล้วอีเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาแต่เก่าเป็นสาอาบน้ำ
<laughs> เออ อีเลี้ยงปลาให้
เวลาเพิ่นเอาน้ำมาเพิ่นตักมาบ่ตักมาใส่นี่บ่
เพราะตะกี้มันใส่น้ำฝน
โอ้ห้องน้ำฝนไว้เนาะ
ตรงน้ำฝนไว้
ตกน้ำฝนใบไม้ตกก็สิบ่เน่าบ่
ใช่ แล้วพอออกว่าเพิ่นเอาไปยังสับที่นั้นลงได้
<laughs>
แต่เนี่ย
เนาะ
ที่มันมีขวดเพชรแท้จริงนะ
เจ้า
ขวดเพชรขวดสับหินมันมีจริงนะ
ขวานเพชรขวานซับหยังก่อ
สับหินเนี่ยสับหินผ่าน
ซับหินโอ้
ที่มีจริง
โอ้ย
ดอกใน500,000ต้น500,000อันนี้ต้น400,000
ซื้อมาแต่ไสครูบา
ชื่อบอนอันเขาเจ้า กาเบียอันไม่ค่ายนะ
โอ้ โหต้นละ500,000พุ่นบ่นี่
แม่นต้น500,000อันนี้400,000อันนี้ก็400,000อันนี้ก็400,000นี่
โอ้คือแพงคักแท้
ไง
แพงเนาะ
นี่อันออกดอกนี่ต้นละแสนนี่ ต้นละแสนนี่
ดอกเข็ม
เมื่อนั้นมันจะล้านสาม สีดอกไม้มาได้ ผมเก็บนี่ต้น5,000นี่200 ต้นจังหวัดอะไรล้าน
โอ้
5,000นี่200ต้น มอง ซื้อมาได้แม่นบ่
โอ้ยามคืนแห่งแต่งามเนาะ
โอ้เมื่อคืนเบิ่งแม่พอออกปานแดดสะบัด
แสงไฟ
เนาะยามคืนงาม
บอกไปแม่มานั่งนี่เบิ่งเมื่อคืนกับแม่ปานแดดสะบัดเด้เป้ามานี่พี่แม่
เอ้ยบ่ทันไปดอกซั่น
มาแม่มานั่งนี่แม่ ปานแดดสะบัดเนาะ
<laughs>
หอมดอกไม้หอมขึ้นมาได้
โอ้งามงามงาม
มันแห้ง
ปลูกอันดอกไม้หอมดึกเนาะ
เฮ็ดเวียกบ่เมื่อย นั่งเบิ่งว่าแม่
ปลูกดอกไม้หอมดึกเวลาเรานั่งชมวิวหอม
นี่ อ่ะ นี่นะนี่
เอ้ย
นั่งเบิ่งแม่เป็นมันของนี่
เฮ็ดเป็นตาอยู่ได้อยู่นี่เนาะมันอากาศมันสดชื่นเนาะ
ดอกไม้หอมขึ้นมาได้บัดนี้เฮาเลี้ยวไปมีแห้งได้บัดนี้อ่ะนี่
ดอกอีหยังครูบาดอกหยัง
แห้งจะเป็นแห้งไง
ดอกหยัง
นั่งไหมนั่งรถกู เอานั่งตรง้
โอ เดี๋ยวสิมานั่งนำเดี๋ยวสิมานั่งนำ
เลี้ยวไปคุยกับหู งาม
นี่ข้างใน โอ้ยพระใหม่ถูกลักไปละ พระใหม่องค์ใหญ่ แค่นี้ละ นี่บ่มีเสานี่ ซิมนี่บ่มีเสา กลาง บรรยากาศสุดยอดดีเลย โอ้บรรยากาศสุดยอด
นั่งที่ทางตรงทาง ซอย ให้เราเห็นทานนี่เราเห็นขั้นนี่นะนี่ขั้นนั้นยกดอกไม้เนี่ยวัดนี่เนี่ย นี่ให้เรา
งาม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 มาก
นี่ ยาเจ็บกันดีแล้วแล้วไม่แล้ว เลี้ยวไปมันยุ่งไปในหลวง
งามอยู่นี่งามครับ ยามคืนแห่งแต่งามเนาะ <laughs>
ผมว่าไปแล้วขึ้นมานี่หลวงพระบางจริงเลยนะ เลี้ยวไปมันเห็นหมดเด้ทิวทัศน์อ่ะ
เห็นเบิดเลย
เห็นหมดเด้
อ้อม
ไอ้ผู้ช่วงผู้เสียงยัง ปินยังเห็นหมดเด้ วันนี้เอาขึ้นไปภูที่แล้วมันซักลง อันนี้เขา
ผู้สีบ่งามซับอยู่นี่เด้อ
เขาอยู่ที่เราเบิ่งแล้วมันเดินขึ้นไป
แม่น